โอ้สวัสดีครับ ผมกำลังฝึกขายครับ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเรียนนับอาจารย์อ๋อครับ ผมเรียนอาจารย์อยู่ขอบคุณครับ จริงๆจากใจอ๋อไม่มีปัญหาครับคุณปักผมก็ฝึกคุณปักผมเล่าให้คุณฟังอย่างนี้ ผมจบวิศวะคุณปักอารมณ์ประมาณว่าท่านเลือกได้คงไม่ขายอะสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนะ แล้วก็หัวหน้าตอนนั้นผมทำพนักงานประจำหัวหน้าก็เคยบอกเสมอเลย เอ้ยสุดท้ายแล้วอะทักษะการขายเนี่ยสำคัญมาก ตอนนั้นเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็คิดว่าเออเขาก็อยากให้เราไปขายก็เลยต้องพูดแบบนี้ แต่พอเริ่มออกจากพนักงานประจำมาทำธุรกิจของตัวเองก็เลยค้นพบว่าเออจริงๆทักษะการขายเป็นทักษะที่สำคัญ นะครับ ผมจะทำเทคนิคจะยิงแอดเก่งยังไงก็ตามเนี่ยพอสุดท้ายมันก็ตามน้องๆก็ตามผมได้หมดเขาก็ต้องทำได้ แต่ทักษะการขายเนี่ยมันทำกันลำบาก แล้วก็มันทำให้ให้ให้ธุรกิจเราอยู่รอดเราผมก็เลยคิดว่าผมก็มาฝึกเรื่องทักษะการขาย มันอาจจะไม่หมายถึงแค่สินค้าบริการเราอย่างเดียว ทักษะในการขายไอเดียให้กับทีม ขายไอเดียให้กับลูกค้าก็เป็นทักษะการขายแบบหนึ่งนะครับ เพราะงั้นผมคิดว่าคุณปลั๊ก ผมคิดว่าผมให้กำลังใจคุณครับ ผมคิดว่าคุณถ้าคุณสามารถมีทักษะนี้ได้มันมันส่งเสริมหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะไปถ้าจะเป็นพนักงานในองค์กรก็อยู่ในระดับสูงคุณไปสังเกตดูฮะ ซี อี โอ ส่วนใหญ่ก็มาแถวแถว Marketing Sale นี่แหละครับ ก็ทักษะเขาประมาณนี้ หรือถ้าคุณจะทำธุรกิจของตัวเอง ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจเอ้ยหนึ่งในทักษะที่เจ้าของธุรกิจควรจะต้องฝึกฝนครับ ในในความคิดผมนะ ยิ่งในสมัยใหม่พูดแล้วมันยาวเลย ยิ่งในสมัยใหม่นะครับ เรามีสื่อแบบเนี้ยไลฟ์ออนไลน์อัดวิดีโอ ถ้าคุณเริ่มมีทักษะอะไรแบบเนี้ย มันจะช่วยธุรกิจคุณได้มากเลยเรา เราเป็น เอส เอ็ม อี จะเอาเงินที่ไหนไปจ้างพรีเซนเตอร์ถูกไหมครับ ถ้าเราสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองเนี่ย มันก็มันก็ช่วยเราระดับหนึ่งนะ ในความคิดผมนะ จากประสบการณ์ที่ผมทำนะครับ อยู่ผมก็ฝึกไปเรื่อยๆแหละครับโหยผมมาจาก วิศวะไม่ชอบขายไม่อยากจะพูดเลยแรกๆให้น้องไปพูด แต่พอมันทำบ่อยๆ ผมคิดว่ามันก็ได้ระดับหนึ่งนะ เสร็จแล้วพอมาค้นพบสุดท้าย ผมคิดว่าอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อวาน ทักษะการขายสุดท้ายเราพยายามจะเน้นการปิดการขายพยายามจะหากลเม็ดเคล็ดลับประโยคเด็ดๆ เพื่อจะเปลี่ยนใจลูกค้า แต่สุดท้ายผมมาคิดว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่ ยิ่งมาในการตลาดออนไลน์เมื่อวานผมเล่าให้คุณปักฟังแล้ว ผมคิดว่าการปิดการขายเนี่ยมันมันขยายตัวเป็น process มันไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่งละคุณต้องมีขั้นตอนมาเรื่อยๆเลย คือต้องทำให้ลูกค้าต้องทำให้ค้าเห็นก่อน ไม่ว่าคุณจะขายเก่งไงลูกค้าไม่เคยรู้จักไม่เห็นหน้าคุณเลยนะก็ไม่สามารถขายได้แน่นอน ยังไม่ทันจะเริ่มขายเลย งั้นมันต้องมี awareness ตามขั้นตอนเลยครับ เสร็จแล้วต้องสร้างความน่าเชื่อถือสร้าง trust ให้กับลูกค้า แสดงให้เขาเห็นว่า คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญและที่สำคัญสุดๆเมื่อวานนี้ที่ผมเล่าให้ฟังคุณต้องมีทักษะการฟังลูกค้าให้มากๆคือเราต้องค้นหาให้ได้ว่าลูกค้าเขาต้องการอะไรหรือเขามีปัญหาอะไรพูดอย่างนี้ทุกคนก็ฟังก็เข้าใจหมดนะฮะแต่พอไปขายจริงๆเนี่ยไอเดียคือเราอยากจะขายเราเหมือนกับมันมันโดนสะกดจิตเหมือนเราจะเน้นไปที่สิ่งของเราอะสิ่งที่เราอยากจะขายเขาอะฮะแต่กลับกันพอทำมาเยอะๆผมรู้สึกว่า เอาตัวนี้ถอยมาก้าวหนึ่งก่อนเลยฟังเขาก่อนครั้งแรกที่เจอลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเพิ่นว่างานผมเป็นงานบริการครั้งแรกที่เจอลูกค้าผมจะพยายาม คุยกับลูกค้าแล้วถามลูกค้าเพื่อจะค้นหาก่อนว่าเขาเป็นยังไง มีคนสอนผมว่าเอ้ยอนันต์ลองไปหาหมอดูสิพอไปหาหมอสมมติผมมีอาการปวดท้องเป็นไข้อะไรอย่างนี้นะไปหาหมอหมอคุยกับคุณไม่กี่คำแล้วให้ยาคุณเลยเนี่ย คุณจะกล้ากินไหมมันรู้สึกไม่ถึงกับมั่นใจถูกไหมว่าไม่หมอให้ยาไม่รู้ว่าเราเป็นจริงไม่จริงแต่ถ้าไปเจอหมออีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาโอ้สอบถามคุณพอสมควรเลยนะก่อนจะจ่ายยาเนี่ยอารมณ์เปลี่ยนเลยนึกออกไหมครับการขายก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันใครๆก็สนใจแต่ตัวเองลูกค้าก็เหมือนกันเขาก็ต้องดูเราว่าเราเนี่ยเข้าใจเขาไหมแล้วมีความความสามารถที่จะแก้ปัญหาเขาได้หรือเปล่า